สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวตลาดนัด พระเครื่องรังสิต อยู่ในตลาดรังสิต ของมีเยอะแยะมากเลยไม่รู้ว่า ดีได้อะไรเสีย เยอะมากใหญ่มากตลาด โอ้น่าสนใจ ยาวไปถึงนู่นแล้วครับ
ค่าส่งค่าส่งค่า
นี่เป็น พระขุด ของเก่า
แต่ถ้าค่าเงินนะเขาก็ให้ไปซื้อที่ ลงหมด แนวเข้าเครื่องตัวนี้
<laughs> มีทั้งพระสลากพระหลัก เยอะแยะไปหมดเลย ต้องค่อยๆส่องดูครับ ข้อเงิน เขี้ยวเสือ สวยเขี้ยวเสือ